หน่อยจะถึงแล้ว
เดินนิดนึงขาก็ไม่ได้สั้นมาก
กูเกลียดตุกขาไม่ได้สั้นมาก
เป็นอยู่ที่การตั้งใจถ้าตั้งใจดูแบบนี้มันก็คุย
ตั้งใจดู movie
คุยกันดีไปกันดี
ได้ทำงานครับพี่ ไม่หมายถึงมันได้นั่งทำงานไหมหมดวัน
ได้ เขาเรียกว่าไว้เขาเรียกทำงานเร็วไงเรียนเสร็จปุ๊บเราก็รีบดูนู่นดูนี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วรีบดู
ไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียว
ไอ้ที่เมื่อกี้มึงว่ามันยาวป่ะ
โอ้ยแรงเยอะจัง เอาใหม่หน่อย ลงปะ กูไม่กล้าชี้กูทำอย่างนี้
กูคิดได้ไงเนี่ย
มันพูดเหี้ยอะไร
มันถามว่าแต่กูเริ่มไหม CA
ฮะ
CA
อุบาทคนไอ้ต้า
ไอ้ต้ามันพูดอ่ะไอ้เหี้ย
ทำตัว กินน้ำแดงเป็นกุมารทองดอก ไม่ว่ามันไม่หรอกเวลานี้เพิ่งกินไป
อยากไปเยอะแล้วอ่ะ
4 ทุ่มมั้ง
นี่ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ ติดมัน เยอะแต่เมื่อกี้ว่าเกมมันดัน ที่เขาเล่น ไม่ค่อยเล่นเลย
บอก
คือเขาซื้อมาสองอันแต่กูว่ามัน
สอง
ใช่ไหม มันดูไม่น่ามาเป็นแพรแบบคู่กันเอง แต่เลิศนะกูให้
เรื่องกูเจอคู่อันนั้นแล้ว กูกำลัง
พูดว่ากลับไวกันหมดอ่ะ
กูกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาหรือไม่ แต่รองเท้าวอลเลย์
ซื้อได้เลย อีดิวถามว่าพี่ฝ้ายไปกินเหล้าไหม
เออไป
อีดิวมันถามว่าพี่ฝ้ายไปกินเหล้าไหม
น่าจะไปนะ ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวถามอีกที
ไป
กูเลิกก่อน
กูก็ไม่ค่อยอยากไป อยากนอนอะไร
เมื่อวานบอกว่าพี่ไปผมไม่ไปนะบอกมึงเป็นต้นเรื่องไม่ไปเฮียเลย บอกจ้าจ้า ไปกับที่พี่ฝ้าย เลิศ เร็วเร็วเร็ว เลิศมาแล้วลูกที่สอง ว่าอะไรครับพี่กุ้ง
ไม่พี่กำลังคิดว่าจะเอา
เหี้ยอะไร
พี่กุ้งนินทาเพื่อนหนูเหรอ อุ้ยนี่เดี๋ยวพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายกับโซน
เออ อ๋อ จะดีอัดเน็ต แต่ว่าไอ้ พี่ต้น เขาก็บอกให้เล็งข้างบน
มันจะเล่นเล่นอะไรมันก็เล่น
มึงมานั่งอยู่
ไปนั่งตากพัดลม
เขาไปดีลคนแบบ จริง เขาเป็นไหม
พี่กุ้งอ่านขาดเวอร์ พี่ฝ้ายสู้นะ
ถ้าเธอมาออกกำลังกายยังไงฉันไม่อยากเหนื่อย
อย่าว่าเพื่อนผม
พี่ฝ้ายเอ้ยพี่กุ้งเชื่อไหมว่าพี่ฝ้ายกับเต็มเป็นแฟนกัน
ไปกับใคร
นี่ นั่นเห็นไหมล่ะครับพี่
ไม่เป็นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ถ้าเธอจะ
ไม่ได้เป็นนี่
ใช่พี่มันเป็นแฟนกัน
ยังไม่ได้เป็น
ไม่คือใจเป็นอยู่แล้วแต่ปากยังไม่กล้าบอก
ใช่อันนี้ครบรอบ7 ปีแล้วทางเนี่ยมาตี
ก็บอกแล้วก่อนว่าบอกให้ข้าก่อน
เป็นไร
อยู่ก็เดินพูดกูงง
ไม่ใกล้เยี่ยไม่ใกล้หรอก
กูพูดได้เหรอ
พูดดิ
กูพูดได้เหรอ
คนไหนนั่งพูดได้
กูไม่ได้พูด
ไอ้ตาพูด
ว่าห้ามพูดว่า
เนี่ย
นี่เอคือเหี้ยอะไรไม่รู้เลยเหี้ย สี่ มึงเพิ่งมาวะ ทำเหี้ยอะไรมาแล้วมึงจะไปว่ายน้ำที่ไหนนะ โอ้โอเค
ไอ้เหี้ย
เกมรักไข่ไหม เดี๋ยวมันเล่าก่อน คนแรก
เพื่อนมึงอ่ะ
ไอ้ดิวเหรอ ดิวแฟนพี่ล็อก
ทักมัน
ดิวโสด
ไม่อยากคุยกับหมู 4B3
หมูอะไรนะ
4B3
อ้าวกูไหนมา
กูไปตี
นั่งไหม
นั่งนั่งนั่ง
ขึ้นไปดิ
ไม่ได้ ตัวเตี้ยไปหน่อย
อุ้ยเด็กอีวายนี่หว่า
มันคุณไหนวะ อ๋อ
ไอตัวเล็กๆที่ตีกันที่บอกไง
คุณป้าจะหลัง
ไม่ใช่ คือไม้เสื้อได้ ไม่เขาอยู่หน้าเนทแล้วเขาลูกมันไม่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้ากู กูเลยฟาดลงไปแล้วเขาเอาหลังรับ กลางหลังเลยแล้วกูตีแรงมาก
ใช่ อะไร
อีเต้มันลูกมันหน้าเนี่ยแล้วมันไปตีแล้วพี่เขาหันหลังมาตีปึ้งนี่เลย พี่ผู้ชาย
ไม่จ้ะ หนูไม่ได้
มันแบบมันเล็งมาจากบ้านมันบอกไง
หน้าแดง
กูให้
ซีลูก
เต็ม เต็มมาเลยค่ะ
เอาไม่เต็ม
บูรี่ว่ะ ไฟอยู่กับที่นะ
ขนตาขนาดนี้
ตามึงบอดเหรอ
ไม่เห็นขนตา
มันหลุดไหมล่ะ
แสงมันอาจจะเยอะ เหนื่อยแล้วที่เราตีเกมแรก ไอ้อี เบิร์อีเต้ อีตาไทยโยนเยี่ยมมากมึงมาว่ายน้ำเลย อีตา
กินจัด
เฮ้ย ไม่งั้นมันเก่า
เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวได้ไง
กว่า
ลงค่ะ
ลงเยอะเลยค่ะ
กูปล่อยเวอร์
มึงมาดึกจังเลย
ถึงอะไร
คอมเมนต์เนี่ย
ไม่นี้เวลาปกติ
ไปทำบุญไปไหนมา
อุ้ยแอปไปทำอะไรบอกเขา
มึงแล้วรู้ไหมอีต้าพูดว่าเป็น
ไม่ใช่ไม่ได้พูดไอเต็มบอก มันเกมมันพูดมาเลย
รู้น่ะ อะไร
ซีเอ็ม
ด้วย
ไม่รู้เมียชมอยู่เลย
แอบ โอ๊ย
โอ้ยเจ็บแขนนะไอ้เหี้ย
ไม่เล่นอย่างนี้คือเราไม่เล่น ไม่เล่น
ไม่ต้องเล่น
เราเล่น
เพื่อ
โอ้ย ยังไม่ลงขัน
ฮะ
ไม่ลงขัน
เขาจะขายเรา ไอ้
มึงอีดอกละขาย5,500แล้วไปบอกเขาว่าเป็นไมค์คีนบอก
แอดทอกกันนะเอ้ไม่ใช่แอดทอก
แอคพอ
แอดพอ ขายวะ
เป็นบ้า
โดน
มันเออไงมันไม่ปกติ
ไปเร็ว
ลงแล้ว เอาออกเหรอ
สรุปเขาโดนโกงยังไงวะ
เขาโดนอีล็อกหลอก
มาเอาตังค์กู
เขากลัวมึง
แขนกูเลยเจ็ดถุงแม่งเลย
เขากลัวมึงไง ตัวมึงใหญ่อะเขากลัวตาย
มึงด่าต้าทำไมอ่ะมันก็เสียใจนะเว้ยมันยิ่งมีเดือดการตีแบบอยู่ ไปแล้ว
โอ้โหมีไฟไม่วิ่งเลย
ไม่ตีลังกาล่ะ
โคตรโหด ไหน
เอาแล้วไหนพี่ภาพ
รุ่น ออกก็ผู้หญิงตอนเรามีผู้ชายคนนึง
ผู้ชายไม่อยาก
เขาไม่ได้ตีอยู่หายไปไหน
เฮ้ยขยันทุนเกิน
ถ้าไม่มีให้ดึงคืนช่วย โอ้ชิปมา
อ๋อยังไม่ได้ชิมนะครับ
ชิบหาย อุ้ยอุ้ย คือ แดงนี่เออก็ตัวจริงแดงแดงเลือดหมู
อ๋อ
รุ่นพี่ รุ่นนี้พี่ ดีดี
ถ้ากูนั่งได้ยัง
เจ็บแขน เอาอีนี่ หนึ่ง ตีอยู่ ใช่ไหม
หนึ่งสอง สองจบแล้วใช่ไหม
ก็สนุกอยู่
โอ้ย มีผู้ชายขนตา ปกติ
โอ้ยปวดแขน
แค่สนุก
อ๋อ
มันเก็บไปแล้วมันเลยเอาใส่ ที่แล้วก็ที่ใส่ จริง เล่นเลย
อืมอยาก เดี๋ยวดิวันนี้ลืมอะไรอีกดี
ที่จะเรียก
เออเดิน
ชั่วโมง ถ้าเราไปชาร์จ
มันชาร์จช้าว่ะ
ไฟน่าจะไม่แรง
300
ไม่ที่จะมาโทร
ว่า
จริงอ่ะ
โอ้ยเจ็บแขน
ซันหน้ามังกรเต้ย
วันนี้7 เกมเหรอพี่
เจ็บเหี้ยอะไรตะแขนพิการตั้งแต่เกมแรกอีดอก
อ๋อชื่อโค้ด
ไฟคู่พี่บูมเดี๋ยวรอให้ไฟคู่พี่บูม
สบายดิ
สบายเลยดิ
เออจะเลินอะไรล่ะ
เตรียมเลยได้เลยนะ
ฮะ
กะไม่เดินเลยดี
พี่บูมพี่เมย์ ประมาณขอดครึ่ง
สองคอร์ดอะให้ป้าอยู่กับที่
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยงน้ำด้วย
น้ำสีเหลืองๆเปล่า โออิชิไง ถ้าไม่เห็นหน้าเนี่ย
ตามไปดึก
หนูก็ไปดึก พี่โอ๊ตก็ไปเลย
ๆอันนี้เหรอยังค่ะยัง หนูใจเย็นๆนะคะ
งง
อนาคตนี่เขาจะไปเล่นในทีมชาติไต้หวันแล้วเนี่ยคนนี้ บริษัทไต้หวันแล้วซ้อมแต่ไต้หวัน
อาจจะใต้หลังคา
ต้าลงนี่นะ